สวัสดีครับวันนี้นะครับมาพบกับแอดมินมังกรอีกแล้วนะครับวันนี้แอดมินนะครับจะพามาชมรถเข้าใหม่นะครับคันนี้เพิ่งเข้าเลยนะครับยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยนะครับคันนี้เป็น Honda Civic ปี 2019 นะครับมาในโทนสีขาวมุกสวยๆแบบนี้เลยนะครับคันนี้เพิ่งเข้าเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันที่โซนด้านหน้ากันก่อนนะครับสำหรับไฟหน้านะครับเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับมาพร้อมกับ ไฟ daylight ด้านข้างนะครับ แล้วก็ตรงกระจังหน้านะครับจะเป็นเส้นโครเมียมนะครับยาวตั้งแต่อีกฝั่งหนึ่งจนสุดอีกฝั่งหนึ่งเลยนะครับแล้วก็จะมีโลโก้ของ Honda มาให้ตรงกลางด้วยนะครับ ส่วนด้านล่างจะมีไฟตัดหมอกมาให้เราด้วยนะครับเดี๋ยวแอดมินนะครับจะสตาร์ทรถให้ดูนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเวลาเราสตาร์ทรถนะครับจะเห็นไฟ daylight ได้ชัดมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ด้านข้างของตัวรถนะครับ สำหรับด้านข้างของตัวรถนะครับจะมีไฟเลี้ยวมาให้ด้วยนะครับสำหรับไฟเลี้ยวในโซนด้านหน้านะครับจะมีมาให้ถึง3จุดเลยนะครับจุดแรกตรง ไฟด้านหน้านะครับจุดที่2อยู่ตรงด้านข้างของตัวรถนะครับจุดที่3อยู่ที่ กระจกมองข้างนั่นเองนะครับสำหรับกระจกมองข้างคันนี้เป็นสี ขาวมุกนะครับสีเดียวกันกับตัวรถนะครับจะตัดด้วยสีดำ ด้านล่างด้วยนะครับแล้วก็จะมีไฟเลี้ยวปลายกระจกมาให้ด้วยนะครับ มาต่อที่ด้านบนของประตูนะครับจะมีเส้นโครเมียม สวยๆเงาๆแบบนี้เลยนะครับจนสุด ด้านท้ายเลยนะครับแล้วก็ที่เปิดประตูนะครับทั้ง4ฝั่งจะ เคลือบด้วยโครเมียมนะครับ ส่วน ประตู ฝั่งคนขับนะครับจะมีปุ่ม smart key มาให้ด้วยนะครับแล้วก็จะมีปุ่มเสียบกุญแจมาให้ด้วยนะครับ สำหรับล้อแม็กคันนี้นะครับเป็นล้อเดิมจากโรงงานนะครับเป็นสี เทานะครับแล้วก็จะมีโลโก้ของ Honda มาให้ตรงกลางด้วยนะครับ มาต่อกันที่ด้านท้ายนะครับด้านท้ายเป็นเอกลักษณ์มากนะครับสำหรับ Civic นะครับตรง ไฟท้ายนะครับ จะเป็นตัว C แบบนี้นะครับหรือว่าจะดูเหมือนเป็นบูเบเรียงก็ได้นะครับสำหรับตัวไฟท้ายนะครับแล้วก็จะมีสปอยเลอร์ด้วยนะครับจะเป็นสปอยเลอร์เล็กๆนะครับ อยู่ใน ด้านบนของประตูช่องเก็บของนะครับแล้วก็จะมีไฟเบรกดวงที่3มาให้ด้วยนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับจะมีกล้องมองหลังซ่อนให้อยู่นะครับ แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์มาให้ทั้ง2จุดนะครับสำหรับด้านหลังนะครับ แล้วก็ถัดลงมานะครับจะมีไฟทับทิมมาให้ทั้งสองฝั่งด้วยนะครับ สำหรับไฟท้ายนะครับจะมีไฟเลี้ยวไฟเบรกไฟถอยมาให้ในตัวนะครับ สำหรับกระจกด้านหลังก็จะมีเส้นไล่ฝ้ามาให้นะครับถือว่าเยอะมากๆนะครับสำหรับตัวเส้นไล่ฝ้านะครับแล้วก็จะมี ครีบฉลามมาให้ด้วยนะครับสำหรับตัวด้านบนนะครับ มาดูกันที่ ช่องเก็บของนะครับช่องเก็บของนะครับ ยังมี ตัวนี้มาให้อยู่เลยนะครับของ Honda นะครับตรงนี้นะครับรู้สึกว่าจะเป็นสายพ่วงแบตเตอรี่มาให้นะครับของ Honda นะครับยังไม่เคยแกะใช้เลยนะครับสำหรับตัวนี้ เอาไปเก็บก่อน ด้านบนนะครับก็จะมี ไฟส่องสว่างมาให้ด้วยนะครับสำหรับตัวด้านบน แล้วก็ ด้านล่างก็จะมีอุปกรณ์เปลี่ยนยางนะครับแล้วก็ยางอะไหล่มาให้นะครับเป็นของเดิมจากโรงงานเลยนะครับจะมีอุปกรณ์เปลี่ยนยางนะครับพวกแม่แรงพวกประแจต่างๆนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปชมภายในตัวรถกันต่อเลยนะครับ เปิดเข้ามานะครับ ตกแต่งได้สวยมากๆนะครับรู้สึกว่าเจ้าของเดิมนะครับจะไปติดไฟมาเพิ่มนะครับ ไฟด้านล่าง ตรง เท้านะครับทั้งสองฝั่งเลยทั้งฝั่งคนขับและข้างคนขับนะครับแล้วก็ ด้านล่างนะครับตรงประตูจะมีไฟมาให้ด้วยนะครับแล้วก็สลักคำว่า Civic นะครับบ่งบอกว่าคันนี้เป็น Honda Civic นั่นเองนะครับ มาดูกันที่ ประตูฝั่งคนขับนะครับจะมีที่ลดกระจกมาให้นะครับแล้วก็กระจกคู่หน้านะครับอาจจะเป็นแบบออโต้มาให้แล้วนะครับแล้วก็จะมีปุ่มล็อกกระจกมาให้นะครับ ปลดล็อกประตูนะครับล็อกประตูนะครับมีมาให้เช่นเดียวกันนะครับถัดมาอีกจะเป็นที่ปรับกระจกมองข้างและที่พับกระจกนะครับสามารถปรับกระจกได้4ทิศทางเลยนะครับ สำหรับห้องโดยสารด้านหลังนะครับถือว่ากว้างมากๆนะครับจะมีที่พักศีรษะให้2ที่นะครับตรงกลางก็จะมี ที่พักแขนให้ด้วยนะครับมาพร้อมกับที่วางแก้วน้ำ2ที่นะครับ ด้านหลังนะครับสำหรับผู้ใหญ่เรานะครับสามารถนั่งได้ประมาณ3คนนะครับสำหรับเด็กก็ประมาณ 3-4 คนนะครับเดี๋ยวมาต่อกันที่เบาะด้านหน้านะครับสำหรับเบาะคู่หน้านะครับจะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับเป็นเบาะไฟฟ้า ทั้งสองฝั่งเลยนะครับสามารถปรับระดับได้ปกตินะครับ ขึ้นลงนะครับ สามารถปรับได้ปกตินะครับ โอเค แล้วก็ตัวเบาะนะครับเป็นเบาะหนังนะครับจะมีลายเคฟล่ามาให้ด้วยนะครับตรงกลางของเบาะนะครับ แล้วก็ รู้สึกว่าจะมีรูระบายอากาศเล็กๆมาให้ด้วยนะครับจะเป็นจุดๆๆมาให้นะครับ ทั้งตัวเบาะเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาชมพวงมาลัยกันต่อนะครับคันนี้นะครับเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับสามารถ ปรับพวก เครื่องเล่นเสียงนะครับได้ภายในพวงมาลัยเลยนะครับแล้วก็สามารถปรับพวกหน้าปัด ของตัวรถนะครับ สามารถเลือกปรับได้เลยนะครับ มันจะแสดงตรงนู้นนะครับ เวลาเรากดนะครับเลือกโหมดต่างๆได้เลยนะครับ ด้านขวามือของพวงมาลัยนะครับจะเป็น Cruise Control นะครับ Cruise Control คือ การล็อกความเร็วของตัวรถนะครับขณะที่เราขับรถเดินทางต่างจังหวัดนะครับหรือว่าเดินทางไกลนะครับเราสามารถล็อกความเร็วตรงนี้ได้เลยนะครับด้านหลังพวงมาลัยนะครับเหมือนเดิมเป็นไฟ เลี้ยวนะครับแล้วก็เป็นที่ปัดน้ำฝนนะครับสำหรับหน้าปัดคันนี้นะครับจะแยกออกเป็น3ส่วนนะครับส่วนแรกฝั่งซ้ายมือนะครับจะเป็นอุณหภูมิของตัวเครื่องยนต์นะครับตรงกลางนะครับก็จะเป็น วัดรอบเครื่องนะครับแล้วก็จะมีสัญลักษณ์ของตัวเกียร์มาให้ด้วยนะครับตรงตัว P ด้านบนนะครับ แล้วก็จะมีความเร็วของตัวรถนะครับเป็น ตัวเลขแล้วนะครับคันนี้รถปี 2019 นะครับขับไป 20,000 กิโลนะครับถือว่าขับน้อยมากๆนะครับแล้วก็จะมี อุณหภูมินะครับภายนอกตัวรถนะครับมีนาฬิกาบอกเวลาด้วยนะครับแล้วก็ฝั่ง ขวามือนะครับ ฝั่งขวามือจะเป็น ปริมาณของน้ำมันมาให้นะครับสำหรับฝั่งขวามือนะครับสำหรับคอนโซลตรงกลางนะครับจะมีไฟฉุกเฉินมาให้ เปิดใช้งานได้ปกตินะครับแล้วก็จะมีพวกช่อง แอร์นะครับมาให้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นเส้นโครเมียมสวยๆเลย สำหรับหน้าจอตรงนี้นะครับจะเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะครับสามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ได้เลยนะครับบลูทูธ AUX USB นะครับจะมีการ เชื่อมต่อนะครับมันจะขึ้นมาให้นะครับว่าเราอยากเชื่อมต่อแบบไหนนะครับ มาต่อกันที่ระบบแอร์นะครับระบบแอร์คันนี้เป็นแอร์อัตโนมัตินะครับสามารถปรับระดับ ได้ถึง 6 ระดับเลยนะครับสำหรับตัวพัดลมของตัวแอร์นะครับสำหรับด้านขวามือนะครับถ้าเราไม่อยากปรับอะไรให้มากมายนะครับเรามากดเป็น auto นะครับมันก็จะขึ้นไฟเขียวๆให้เราแบบนี้ มันก็จะปรับแอร์ให้เราแบบอัตโนมัติเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มไร้ฝ้าปกติครับรับอากาศหมุนเวียนภายในตัวรถนะครับ สำหรับ Civic คันนี้นะครับตรง ตัวเกียร์นะครับจะยกขึ้นมาจาก ระดับปกตินะครับ สำหรับ รถปกติทั่วไปนะครับตัวเกียร์นะครับจะอยู่ประมาณ ขั้นนี้นะครับ เท่ากันกับตัวเบาะนะครับ แต่พวก Civic นะครับ มันจะยกขึ้นมาสูงจากตัว เบาะนะครับ ประมาณพอสมควรนะครับทำให้เราหยิบจับอะไรตอนเข้าเกียร์นะครับ สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ คันนี้เป็น Eco Car นะครับ สามารถปรับเป็น Eco Car ประหยัดน้ำมันได้ด้วยนะครับ เบรกมือคันนี้เป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับ เวลาเรากดลงนะครับ จะเป็นการ ปลดล็อกเบรกมือนะครับ ถ้าเรากดขึ้นนะครับ มันจะเป็นการใส่เบรกมือนะครับ มันต้องเหยียบเบรกด้วยนะครับ กดลงนะครับ มันก็จะคลายเบรกมือให้เราแล้วนะครับ ถ้าเรากดขึ้นนะครับ มันก็จะใส่เบรกมือให้เรานะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับเจ้า Honda Civic ปี 2019 คันนี้นะครับ หากพี่ๆท่านใดสนใจนะครับ สามารถทักเข้ามาสอบถามนะครับ พวกโปรโมชั่นต่างๆนะครับ เกี่ยวกับเงื่อนไขในการออกรถนะครับ สามารถทักเข้ามาสอบถามแอดมินได้เลยนะครับ และแอดมินนะครับจะส่งต่อให้เซลล์มืออาชีพให้คำปรึกษาและให้คำแนะนำให้กับลูกค้านั่นเองนะครับ สำหรับ พวกของเหลวต่างๆนะครับ ทางประเสริฐผลของเรานะครับ เปลี่ยนให้ทุกจุดนะครับ พวกน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นะครับ เปลี่ยนให้ทุกจุดนะครับ หากพี่ๆท่านใดสนใจนะครับรถสวยรถดีคุ้มค่าคุ้มราคานะครับรถไมล์แท้ทุกคันไม่มีกอไม้นะครับ ต้องมาที่ประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครได้เลยนะครับสำหรับวันนี้แอดมินมังกรขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ